สะเดาะเคราะห์ด่วน อาร์เซนอลมีคิว เจ็ด เกม ไร้เงาโอเดการ์ด ถือเป็นข่าวร้ายของแฟนบอลปืนใหญ่ เมื่อมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมคนสำคัญของอาร์เซนอลต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บหัวเข่า จนถึงช่วงเบรกทีมชาติกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ หลังได้รับบาดเจ็บจากเกมที่ชนะเวสต์แฮม สอง ประตูต่อศูนย์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ส่งผลให้โอเดการ์ดจะพลาดลงสนามอย่างน้อย เจ็ด นัดติดต่อกัน ทั้งในพรีเมียร์ลีก แชมเปี้ยนลีก และคาราบาวคัพ ซึ่งเป็นช่วงสำคัญที่อาร์เซนอลต้องรักษาฟอร์มให้ได้อย่างต่อเนื่อง โดย เจ็ด เกมที่ไอ้ปืนใหญ่ครับจะต้องเล่นแบบไร้จอมทัพชาวนอร์เวย์ได้แก่ เกมเยือนฟูแล่มในพรีเมียร์ลีก หลังจากนั้นก็เปิดบ้านพบกับแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พบกับคริสตัลพาเลซในพรีเมียร์ลีก เจอกับไบรตันในคาราบาวคัพ เยือนเบิร์นลีย์ศึกพรีเมียร์ลีก พบกับสลาเวียปรากในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก และออกไปเยือนซันเดอร์แลนด์ในศึกพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลจะต้องรับศึกหนักอย่างต่อเนื่อง และแฟนบอลครับต่างก็ภาวนาให้โอเดการ์ดฟื้นตัวทันก่อนเจอเกมสำคัญช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน ที่จะต้องดวลกับสเปอร์ บาเยิร์นมิวนิกและเชลซี การขาดจอมทัพหมายเลข แปด คนนี้ย่อมกระทบต่อรูปเกมอย่างแน่นอน แต่ก็เป็นบททดสอบสำคัญของอาร์เตต้าว่าจะรักษาฟอร์มแรงของอาร์เซนอลไว้ได้หรือไม่